วิธีการเพิ่มผู้ติดตามแบบออร์แกนิก โดยที่ไม่ต้องเสียเงินยิงแอดสักบาทเลยนะครับ นั่นก็คือการไลฟ์สดครับผม วันนี้นะครับโค้ชบีจะมาแบ่งปันวิธีการนะครับที่โค้ชบีใช้เองนะครับในช่องแบรนด์เสื้อผ้าของโค้ชบีนะครับเวลาที่โค้ชบีไลฟ์สดเชื่อไหมครับว่าในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหลักร้อยหรือ สองร้อยเนี่ยทุกๆไลฟ์สดเลยนะครับเพราะการที่เราไลฟ์สดเราจะอาศัยการกระจายการนำส่งของ เอ ไอ ครับ TikTok เนี่ยจะนำส่งการไลฟ์สดของเราเนี่ยไปยังให้คนที่ไม่เคยติดตามเรามาก่อนครับผมการนำส่งแบบนี้แหละครับถือเป็นแหล่งขุมทรัพย์อันดีเลยครับที่จะทำให้เราเนี่ยได้ผู้ติดตามใหม่เพราะมันเป็นการนำส่งแบบฟรีๆครับขอเพียงแต่ว่าในขณะที่คุณไลฟ์สดนั้นเนี่ยพยายามพูดบ่อยๆครับว่าให้กดติดตามเอาไว้จะได้เห็นสินค้าใหม่ๆจะได้รับโปรโมชั่นใหม่ๆอะไรแบบนี้แหละครับและคนดูไลฟ์สดจะได้กดติดตามคุณยังไงครับผมการที่ เอ ไอ นำส่งให้เราฟรีๆแบบนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นกับการไลฟ์สดเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับโค้ชบีเนี่ยสามารถสร้างผู้ติดตามให้มาติดตามช่องแบรนด์เสื้อผ้าของโค้ชบีเนี่ยได้หลากหลายร้อยคนต่อวันโดยที่ไม่ต้องเสียเงินยิงแอดเลยแม้แต่บาทเดียวใช้วิธีการไลฟ์สดนี่แหละครับได้ผลดีทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเพิ่มผู้ติดตามช่องคุณไวๆแนะนำให้ไลฟ์สดบ่อยๆอย่างน้อยนะครับวันละหนึ่งครั้งนะครับแต่สำหรับแบรนด์เสื้อผ้าของโค้ชบีนะครับไลฟ์สดวันละสามครั้งเลยครับผมถ้าชอบสาระความรู้ดีๆในการหาเงินออนไลน์แบบนี้นะครับผมกดติดตามกดหัวใจกด save โพสต์และกดกด repost ให้โค้ชบีด้วยนะครับผมเวลาที่โค้ชบีมีเทคนิคอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้เห็นโพสต์ของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์